แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอก
โอ้โห
อยากให้เธอนั้นเข้า
เท่จังเลยอ่ะ อยากเล่นกีตาร์เดี๋ยวนี้จังทำไงดีอ่ะ
ที่ฉันทำลงไป
นึกออกแล้วไปให้อาจารย์ออนสอนดีกว่า
ใจสั่งมา
สวัสดีครับครูออครับพอดีผมมีเรื่องจะปรึกษาครูนิดนึงครับผมอยากเล่นกีตาร์เป็นเหมือนอย่างพี่สิงโตจังเลยครับ
อ๋อได้ค่ะแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยครูอยากให้ไปหาความหมายของกีตาร์มาก่อนดีไหมแล้วเราค่อยมาเริ่มเรียนกัน
ได้ครับงั้นเดี๋ยวคุณครูรอผมสักครู่นะครับ คุณครูครับได้แล้วครับผม
อ๋อเดี๋ยวนั่งก่อน
ครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านให้คุณครูฟังนะครับ กีตาร์โปร่งหมายถึงเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งครับจัดเป็นพวกเครื่องสายโดยส่วนใหญ่จะใช้มือซ้ายจับคอร์ดแล้วก็มือขวาในการตีจังหวะ เสียงของกีตาร์นั้นเกิดจากการสั่นสะเทือนของสายทำให้เกิดเสียงครับครูครับ
อ่าดีมากดีมากเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้จักส่วนประกอบของกีตาร์ก่อน
กีตาร์โปร่งมีส่วนประกอบคือลูกบิด นัท คอกีตาร์ เฟรต โพรงเสียง สายสะพาน และสายกีตาร์ 1. ลูกบิด หรือที่ปรับสาย มีหน้าที่หย่อนและตึงสาย เวลาตั้งสายกีตาร์ให้ได้เสียงตามมาตรฐาน 2. นัท หรือสายสะพานสายบน มีหน้าที่รองรับสายกีตาร์ให้ยกสูงจากคอกีตาร์ 3. คอกีตาร์มีความสำคัญมากสำหรับกีตาร์ 4. เฟรตจะฝังอยู่บนคอกีตาร์เป็นตัวที่จะกำหนดเสียงของโน้ตดนตรี จากการกดสายลงบนเฟรตต่างๆ จำนวนของเฟรตขึ้นอยู่กับความยาวของคอกีตาร์ 5. โพรงเสียง คือรูกลมๆที่อยู่บนด้านหน้าของตัวกีตาร์ มีหน้าที่รับเสียงจากการสั่นของสายกีตาร์ทำให้เกิดก้องดังขึ้น 6. สะพานสาย เป็นตัวที่ยึดสายให้ติดกับตัวกีตาร์ และสุดท้ายคือสายกีตาร์ 6 สาย
เมื่อรู้จักส่วนประกอบของกีตาร์แล้ว ต่อไปครูจะสอน4คอร์ดพื้นฐาน
ครับ
ซึ่ง4คอร์ดพื้นฐานเนี่ยจะเป็นชุดคอร์ดดนตรีอย่างง่าย ก็มี 1 คอร์ด G 2 E minor 3 A minor และ 4 คอร์ด D เริ่มจากคอร์ด G คอร์ด G นิ้วชี้อยู่ที่สายที่ 5 เฟสที่ 2 และสุดท้ายนิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 6 เฟสที่ 3ทีนี้ลองดีดฟังเสียงขึ้นห้อง ครึ่งห้อง โอเค ต่อไปคอร์ดที่ 2 E minor นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 5 เฟสที่ 2 และนิ้วนางอยู่ที่สายที่ 4 เฟสเดียวกัน ไหนลองตีฟังเสียงดู โอเค ต่อไป A minor A minor นิ้วชี้อยู่ที่สายที่ 2 เฟสที่ 1 นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 4 และนิ้วนางอยู่ที่สายที่ 3 ในเฟสที่ 2 ลองฟังเสียงดู ต่อไปคอร์ด D นิ้วชี้อยู่ที่สายที่ 3 เฟสที่ 2 นิ้วกลางสายที่ 1 เฟสที่ 2 และนิ้วนางอยู่ที่สายที่ 2 เฟสที่ 3ไหนลองตีฟังเสียงดู
ครับ
โอเค เก่งมาก เดี๋ยวไปซ้อมบ่อยๆนะ จะได้เก่งๆ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณครูเดี๋ยวผมจะฝึกซ้อมให้เยอะแล้วก็จะไปเล่นให้แฟนผมฟังครับ
โอเคค่ะ
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ในสิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร เจ